สวัสดีครับ วันนี้สวนป่าโซล่าเซลล์เรามีโคมไฟโซล่าเซลล์รุ่นใหม่มาแนะนำครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นไก่ฟ้า สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมาแทน เจ ดี ยี่สิบห้า วัตต์ ตัวนี้ราคาจะเท่ากันนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวเรามาดูสเปคก่อนว่ามันเป็นยังไงมั่ง ตัวนี้ขนาดโคมอยู่ที่ ยี่สิบคูณสิบหก เซนนะครับ แต่ว่าตัวโคมจะเป็นพลาสติกนี่ ร้านเราเป็นพลาสติกก็บอกพลาสติกนะครับ ไม่ได้มีหลอกว่าเป็นโลหะ อ่ามาต่อในส่วนของถ่าน ถ่านตัวนี้เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ สามสองหกห้าศูนย์ หนึ่งก้อน ตัวหนึ่งก้อนตัวนี้มีความจุอยู่ที่ ห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของแผงกัน แผงตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสามคูณสามสิบห้า เซน เดี๋ยวเรามาดูสเปคของแผงกัน นี่ สเปคของแผง ตัวนี้ชาร์จจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง วัตต์ กระแสชาร์จจะอยู่ตกประมาณ แอม แอมครึ่งนะครับ ถ้าเกิดชาร์จโดนแดดเต็มๆก็ประมาณ ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง แค่นี้ก็เต็มแล้วครับ ในส่วนของในกล่องก็จะประกอบด้วยนี่ ตัวนี้จะเป็นพุกยึดสี่ตัวเนาะ แล้วก็จะมีน็อต นี่ แล้วก็จะมีขา ขายึดแผงตัวนี้ มาพร้อมกับรีโมท ตัวนี้ รีโมทก็จะเป็นโหมด มี auto มี on off แล้วก็เวลาที่จะให้เปิดไฟ สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมง ตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มแสงลดแสงนะครับ หลักการทำงานนะครับ ก็คือ เดี๋ยวๆ อันนี้เดี๋ยวผมปิดแสงก่อนนะ หลักการทำงานก็คือว่าเราจะเอาแผง เอาแผงกับตัวโคมนะครับ เข้ามาต่อกันนี่ดูเขี้ยวสังเกตใช่ไหม ตัวนี้จะมีเขี้ยว ตัวนี้ก็จะมีเขี้ยวนี่ครับ จับยัดใส่เข้าไปเลย นี่นะครับ พอยัดเข้าไปแล้ว ไฟสถานะตรงนี้จะกระพริบ นั่นหมายความว่าแผงตัวนี้กำลังชาร์จอยู่ อ่า แต่ถ้าเกิดเราดึง เราดึงออกปั๊บ ไฟก็จะติดขึ้นทันทีเลยนะครับ อันนี้คือมันเป็นเรื่องปกติของมันนะครับ ตัวนี้ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแสงนะครับ ว่าแสงตั้งแต่ตอนหัวค่ำตอนเที่ยงคืน แล้วก็ตอนตีห้ามันจะเป็นยังไง แต่ผมรับรองว่าตัวนี้สว่างตลอดคืน เดี๋ยวเราไปดูแสงกันเลยครับ สวัสดีครับ ทดสอบแสงสว่างตอนหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ แสงตอนหนึ่งทุ่มสิบนาทีนะครับ แสงก็จะอยู่ประมาณนี้ สังเกตเนี่ยครับต้นมะนาว ตรงนู้นโอ่ง ตรงนู้นต้นกล้วยนะครับ แสงก็ยังพอเห็นอยู่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยงคืนยี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ แล้วเราจะมาดูแสงกัน จากตอนทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับ อันนี้แสง นี่ครับ แสงก็ยังเห็นชัดอยู่ แต่แสงก็เริ่ม drop ลงไปแล้วแหละ แต่ก็ drop ลงไปไม่เยอะ เนี่ยครับ ก็พอเห็นบ้าง แต่ก็ถือว่าเห็นได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ที่ผมไม่รีวิวในห้องหรือว่าในโกดังเก็บของของผม เพราะว่าถ้าเกิดไปส่องในที่แบบนั้นน่ะ ส่องยังไงมันก็สว่างอยู่แล้วครับ ในพื้นที่ปิดแบบนั้นน่ะ อันนี้ผมให้มาดูพื้นที่เปิด พื้นที่จริงบ้านผมที่ผมใช้งาน เนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตีห้ามาเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแสงตอนตีห้าสิบห้านะครับผม นี่แสง ดูดีครับ ตอนนี้แสงเป็นแสงตอนตีห้า แสงก็เริ่มริบหรี่ลงแล้ว แต่ก็ยังติดอยู่นะครับ ยังติดพอให้เห็นได้อยู่ เห็นไหมครับ ตรงนู้นเป็นโอ่งใช่ไหม ตรงนี้ยังเป็นต้นมะนาว ยังพอเห็นอยู่นะครับ แต่ก็แสงก็เริ่มริบหรี่ลงแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้จะตีห้าแล้ว อยู่ได้มาขนาดนี้แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับครับผม หลังจากที่เราไปดูแสงกันมา ผมจะมาสรุปตัวนี้ให้ฟังนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อไก่ฟ้า สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ แต่ความสว่างมันพอๆกับตัว เจ ดี ยี่สิบห้า วัตต์ตัวรุ่นก่อนหน้านี้เลย ซึ่งความสว่างมันอะพอๆกัน คุณลูกค้าไม่ต้องไปมองพวกเลขวัตต์นะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นวัตต์น้อยวัตต์เยอะ พวกนี้มันเป็นแค่การตลาดมันเฉยๆครับ มันจะใส่เลขวัตต์ มันจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ครับ พันวัตต์ หมื่นวัตต์อย่างเงี้ยครับ แต่ความสว่างโดยรวมแล้วอ่ะ มันพอๆกัน อันเนี้ยตัวเนี้ยผมวัดมาให้แล้ว แล้วรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันจะสว่างกว่าด้วยมั้ง สว่างกว่าแต่ว่าสว่างกว่าไม่มากอะ ครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ย้ำนะครับ ตัวนี้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ผมมีรับประกันให้หนึ่งปี ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียด ไว้ที่ด้านล่างนะครับ แอดไลน์หรือไม่ก็โทรมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีสินค้าอะไรใหม่ๆมานำเสนอก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ